พระราชประวัติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทรงเข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นทรงเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ณ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศสถาปนาพระเกียรติยศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนเสมอมา ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทรงมีพระมหากรุณาพระราชทานเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นจำนวนมาก ทรงมุ่งมั่นสืบสานการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์ การส่งเสริมงานผ้าไหมและผ้าพื้นเมือง อันเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดิน อันเป็นพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง และทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองของไทย โดยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทุกหนแห่ง ด้วยครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัสเชิญชวนให้สตรีไทยตั้งใจพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะทุกคนต่างมีศักยภาพที่จะเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการทำนุบำรุงมรดกศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะศิลปะการแสดงโขน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดแสดงโขนสำหรับนักท่องเที่ยว ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโขนภาพยนตร์หนุมานเรื่อง White Monkey ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการดำเนินการตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการเผยแพร่ศิลปะประจำชาติไทยไปสู่สากล ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการขับเครื่องบิน โดยในคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักบินที่หนึ่งและในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมพระราชนิยม ซึ่งเป็นหัตถศิลป์ไทยวิจิตรที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงส่งเสริมให้มีการพัฒนามาโดยตลอด ซึ่งยังคงได้รับความสนใจและชื่นชมจากอาณาประเทศเป็นอย่างมาก และด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการอันเปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาญาณ และยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ราษฎรนับเป็นความโชคดีแก่ปวงพสกนิกรที่มีพระบรมราชินีผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา อีกทั้งยังทรงเข้มแข็งสง่างามองอาจ มีพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในหลายด้าน จึงทรงเป็นพระมิ่งขวัญคู่พระบารมีที่คอยโอบอุ้มปวงประชาให้พ้นจากทุกภัย และอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์